วันนี้ไปตลาดมานะคะ ได้ปลา ปลาตะเพียนนะคะ มาทำกับข้าวมื้อเย็นนี้ค่ะ อาย่างปลาภาษาอังกฤษคือ grill นะคะ grill แปลว่าย่างนะคะ G R I L L grill นะคะ grill fish She grills fish นะคะคำว่า grill คือย่างนะคะ G R I L L grill grill fish
เอาฮะเดี๋ยวเธออยาก
ตอนนี้ย่างได้ประมาณ สามสี่ นาทีแล้วนะคะ รู้สึกจะใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพลิกนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่ง เอ๊ใกล้สุกแล้วนะคะ มันจะไหม้ไหมเนี่ยคุณยาย มันคงไม่ไหม้อะเนาะ รู้สึกไฟจะแรงไปไหม
ไปแห้ง
เออ อ่ะ อ่ะ ยายลองดูสิ
เหลือง
เอาให้มันเหลืองๆก่อนเนาะ ถ้า ถ้าสุกแล้วมันจะหอมเนาะ มันจะส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ปลาย่างภาษาอังกฤษคือ grilled fish นะคะ ปลาย่าง grilled fish G R I L L E D fish ก็ F I S H นะคะ grilled fish นะคะ